อ่าสวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนตัดใหม่นะฮะ อ่า ผมก็ไม่รู้นะฮะ ตรงผมเคยมาถ่ายแล้วนะฮะ อ่า เป็นถนนตัดใหม่ไปสะพานใหม่นะฮะ ทางนี้ ตรงนี้นะฮะ วิ่งไปสะพานใหม่ จากซอยวัชรพลนะฮะ ตรงนี้ นี่นะครับ มาจากซอยอ่าสายไหมนะฮะ สายไหมไปวัชรพล วัชรพลเข้ามาทางสายไหมทางนี้ วิ่งไป อ่าสะพานใหม่ตรงนี้นะฮะ ไปโผล่ที่ถนนพหลโยธินนะฮะ ก็คือว่าเป็นร้านขายจักรยานมือสองนะฮะ ของใหม่ก็มีนะฮะนำเข้าจากญี่ปุ่นนะฮะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปัก location ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันเนาะ เพราะว่า เอ่อเดี๋ยวผมจะถ่ายเสร็จผมจะทำแชร์ location ไว้ แล้วก็ผมจะก๊อปปี้ลงไปให้ใต้คลิปนะฮะ เผื่อใครสนใจนะฮะ นี่นะฮะ ก็จะมีพวกจักรยานพับของใหม่ๆก็มีนะครับ นี่นะฮะ หลายยี่ห้อนะฮะ ไทกงไทเกอร์อะไรพวกนี้โคโยตี้นะฮะ แต่ว่าจักรยานมือสองก็มีนะฮะ จักรยานมือสองจากญี่ปุ่น อ่า นี่ทินเอ็กนะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็มีนี่ฮะ เป็น Cannondale นี่ของเจ้าของวะเนี่ย อันนี้ก็เป็นโหนี่สวย Cannondale นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรไว้ให้ด้วยนะฮะ ที่ใต้คลิปนะครับ ผมเคยมาถ่ายทีนึงนะฮะอันนี้ Giant นะครับมีอะไหล่ด้วย เคยมาถ่ายครั้งหนึ่งแล้ว ตอนนั้นเป็นรถอะไรนะรถมือสองเปอร์โยนะฮะ แต่เปอร์โยไม่มีแล้วนะครับก็คือขายไปแล้วนะฮะไม่มีของมาอันนี้จะเป็น มือสองจากญี่ปุ่นเป็นไฮบริดนะฮะตรงนี้ Giant นี่นะครับ อันนี้เป็นอ่าเนี่ยถ่ายให้ชมนะฮะ นี่นะครับ คือตรงนี้เป็นจักรยานญี่ปุ่นมือสองเลยนะฮะมามาเลือกดูกันได้เลยนะครับ เออเขาโอ้โห ตอนนี้เขายังไม่ได้เอาออกมาตั้งข้างนอกนะฮะคือกองอยู่ในร้านเนี่ยแหละครับ นี่นะฮะ หลายยี่ห้อเลย พอดีเฮียแกมีลูกค้านะฮะลูกค้า <laughs> ยกจักรยานขึ้นรถไปแล้ว นะครับน่าจักรยานพับ ยกขึ้นรถไปแล้วนะฮะก็เลย นี่นะครับติดลูกค้าอยู่นะครับ อันนี้เป็นเสือภูเขานะฮะทินเอ็ก นี่นะฮะอันนี้น่าจะเป็นรถใหม่เนาะแต่ว่ารถข้างในน่าจะเป็นมือสองนะครับ นี่นะฮะ เยอะแกวางเรียงๆอย่างนี้เลย เต็มเลยนี่โฟล์คสวาเกนนะฮะคันนู้นคันสีขาวโฟล์คสวาเกนนะครับ โอ้ข้างในนี่ก็เยอะเลยนะฮะ ก็คือมาเลือกเอาเลยนะฮะมามามาชมกันได้นะ แล้วก็อยากได้คันไหนให้แกออกมานู่นคันในในนู้นก็เยอะหลายคันเลยนะฮะ โอ้เสือหมอบเสือภูเขาไฮบริด เสือภูเขาเสือภูเขามีน้อยนะฮะเสือภูเขาเอ้ยเสือภูเขามีเยอะกว่านะฮะ ไอเสือหมอบเสือหมอบเสือหมอบเห็นอยู่คันสองคันนะฮะ ที่เห็น Cannondale อยู่คันหนึ่งเนี่ยไอตรงนู้นน่าจะเป็นไฮบริดนะฮะขี่เที่ยว นี่มีทัวริ่งก็มีนะฮะตรงนี้ทัวริ่ง นี่นะครับ
ครับเดี๋ยวแม่พาไปแม่มาซื้อต่อให้แม่เจ็บตูด อันนี้กับสปอร์ต
เอ๊ะ Cannondale นี่ขายไหมฮะ หรือว่าใช้เอง
คันนี้ใช้เอง
อ่าใช้เองแหมเฮียเป็นนักปั่นด้วยนะครับ ใช้เอง ผมผมพูดผมนึกว่าขาย
แต่ว่าไม่แต่ถ้าอยู่ไม่นานก็อาจจะขาย
อ๋อเหรอ
ครับ สี่หนึ่งแปดหนึ่ง
ไหน แต่เฮียแกบอกแกใช้เอง
สามร้อยห้าสิบ
แต่ Giant นี่ขายใช่ไหมฮะ Giant เหลือง
ขายไอ้เข็บขายครับขายห้าพันเอง
ห้าพันเองเป็นไฮบริดนะฮะ
มีปัญหาดูแลให้หมดนะครับไม่ต้อง
โอ้ Giant นี้เป็นไฮบริดใช่ไหมฮะ
ไฮบริดครับเขาเรียกว่าเอ็กเค
Escape
แค่นี้เสร็จแล้ว
ครับขอบคุณครับพี่มีอะไรว่ากัน
อ๋อลื่นเลยนะฮะเป็นลูกปืนแบริ่งด้วยไหมเนี่ย
อ่าเป็นเป็นลูกปืนอ่า
ธรรมดา
อันนี้ เรียงเม็ดนะฮะน่าจะเรียง
อ่าเรียงเม็ดเนาะแต่ลื่นดีเนาะ
แล้วก็มีข้างในนั้นก็ Escape สีขาวก็ใช่
อ๋อ Giant ใช่ไหมฮะ
มีเออ Giant Escape มีสองตัวตัวเดียวกัน
เป็นเป็น เป็นไฮบริด
เป็นอ่าเป็นไฮบริดที่เขาเรียกไฮบริด
รถ touring ไฮบริดเนาะ
ครับอ่า
อันนี้ก็เป็นรถ touring
ตัวลิง
touring นี้เท่าไหร่ฮะเนี่ยคันนี้
คันนี้ก็เจ็ดพัน
เจ็ดพัน โอ้สวยนะฮะ
อันนี้จะโบราณมาก
นี่นะครับอาเฮียเจ้าของเนาะเนี่ยครับคราวก่อนเอารถเอารถเปอร์โยลงหลังรถเลยนะฮะกำลังเอาขนรถลงเลยนะฮะ
ขายครับอันนี้ขายสามพันเก้า
ฮะสามพันเก้านะฮะ
ครับ ครับ
ของที่ไหนฮะเนี่ย
อ่าก็เป็นรถใหม่แต่ว่ามันโชว์เก่า
อ๋อรถรถใหม่
แต่ว่าโชว์เก่าเพราะร้านเรามันติดถนนนะครับมัน
ของญี่ปุ่นป่ะฮะ
ญี่อ่าญี่อ่า จริงๆแกนเป็นของญี่ปุ่นเป็นคนสร้างงานแต่รถทุกวันนี้ ให้ให้เราหายสงสัยได้เลยผลิตในจีน
ผลิตในจีน
ครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงตอนนี้ยุโรปอะไรไปหมดแล้ว
ฮะ ฮะแล้วไอ้พวกนี้ก็คือว่าเป็นมือสองจากญี่ปุ่นเลย
มือสองญี่ปุ่นบ้างแล้วก็มีมือหนึ่งบ้าง
ที่ข้างใน ฮะ
ก็แล้วแต่
เห็นมีไอ้โฟล์คสวาเกนด้วย นะฮะ
ก็อันนั้นอันนั้นมือสองญี่ปุ่น
อ๋อนี่นะฮะ มี service ด้วยนะฮะตรงนี้ อ่ามีเพื่อนๆถามผมนี่ถามว่าหมวกหมวก หมวกที่ผมใส่ขี่นะฮะนี่นี่ใบอย่างนี้ซื้อที่ไหนที่นี่มีนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับหมวกสวยเลยนะฮะ อ่ามีเพื่อนถามผมมานะว่าเฮ้ยหมวกเนี่ยที่ผมไปขี่กับลูกๆเนี่ยซื้อที่ไหน ร้านนี้มีนะฮะจริงๆผมซื้อที่ตลาดนัด ที โอ ที แต่ตรงนี้ก็มี นี่นะครับเดี๋ยวผมแกะดูนี่อยู่ในถุงเลยนะฮะ นี่นะฮะสวยเลย หมวกนี่นะฮะหมวกเป็นใส่เที่ยวใส่ทัวริ่งมีปีกด้วยนะฮะเนี่ย นี่นะฮะ เอ๊บเดี๋ยวผมเก็บก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวฝุ่นเกาะนะฮะเพราะว่าอยู่ติดถนนนะ นะครับ นี่นะฮะหมวกนี่นะครับหมวก ก็คือหมวกใบเนี้ยนะฮะที่เห็นอยู่เนี่ย เท่นะฮะเท่มากหมวกใบนี้ขี่จักรยานเท่มากมีปีกด้วย
คือรถคันนี้ค่าตัวเขาตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบ
นี่นะฮะก็จะเป็นร้านซ่อมด้วยนะครับมีร้านซ่อมรับซ่อม เอ่อใครที่อยู่ย่านนี้นะฮะ ก็คือมาเปลี่ยนอะไหล่ได้ซ่อมได้นะฮะตรงนี้นะฮะมียาง นี่นะเฮียแก เฮียแกเป็นนักปั่นด้วยนะครับนักปั่นวันหยุดแกก็จะไปปั่นจักรยานนะ เนี่ยเบาะก็มีนะครับ ก็มีลูกค้าเข้ามาเยอะนะฮะเมื่อกี้ก็มีลูกค้ามายกรถไปนะเอามาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ด้วย นะฮะ เนี่ยนี่มีเบนชี่ด้วยนะฮะ เบนชี่ นี่เบนชี่คันนี้ อ่านี่เบอร์โทรอยู่นี้นะฮะอ่าใครสนใจโทรมาคุยก่อนได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะปัก location ไว้ให้ใต้คลิปนะผมจะใส่เบอร์ไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะครับถ้าใครดูไม่ถึงตอนนี้นะใครดูมาไม่ถึงเบอร์โทรตรงนี้นะฮะผมก็จะปักไว้ให้ใต้คลิป แต่ถ้าดูมาผมพูดขนาดนี้แล้วก็น่าจะถึงตรงที่ผมบอกเนี่ยเนาะ
ลองไปแล้วก็
<laughs> นะครับ
เราได้ข้าว
นี่ครับ เป็นชี่นะฮะ จักรยานเด็กก็มีนะฮะมาซื้อใครที่มีลูกๆนี่ ได้เลยนะครับ โอ้นี่เรนูจักรยานมือสองนะครับเรนู นี่นะครับเจอแล้ว คันนี้สวยนะฮะ เรโนนะฮะ ก็สีเหลืองนี้น่ารักจริง จอดรถหน้าร้านเลยนะฮะตรงนี้ นี่ฮะใครจะซื้อจักรยานก็จอดรถหน้าร้านตรงนี้เลยนะฮะ ถ้ามาจากสะพานใหม่นะฮะวิ่งทางนี้แล้วก็ไปกลับรถมา มีที่กลับรถตรงนี้นะฮะที่เห็นเนี่ยใกล้ๆอย่างนี้แหละกลับรถมาแล้วก็วิ่งมาจอดตรงนี้เลยฮะแต่ถ้ามาจากวัชรพลหรืออ่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าสายสายไหมนะฮะ สายไหมวัชรพลเนี่ยก็มาทางนี้นะฮะไอ สุขาภิบาลห้านะครับวิ่งมาเจอปั๊มปตทกับปั๊มอะไรเนี่ย พี ที สักอย่างเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะปั๊มปตทปั๊ม พี ที เห็นเห็นอยู่เนี่ยก็ชิดซ้ายได้เลยนะฮะแล้วก็มาจอดรถหน้าร้านเลย นะครับ นี่นะฮะ ก็คืออยู่เยอะเลยนะฮะจะเห็นถ้าเกิดดูไกลๆก็จะเห็นตรงนี้นะฮะ จักรยานที่แขวนอยู่ข้างบนนะครับ นี่นะฮะแขวนอยู่เห็นเห็นแต่ไกลนะฮะ
ถ้าห้าห้าถึงแล้วอ่ะเราจะ
มีอีกช่องหนึ่งเขาสัมภาษณ์อยู่นะ <laughs> ช่อง Focus โฟร์ Wheel Story นะฮะ ทำเกี่ยวกับพาไปเที่ยวปั่นจักรยานพาไปดูจักรยานนะฮะเขาก็ยังสัมภาษณ์เฮียอยู่เจ้าของร้าน
ให้เรา มันจะเราทำให้เราเป็นคนขับรถเร็ว
นะครับ ไปชมกันได้นะฮะ
และการขับรถเนี่ยอย่าไปเล่นเกียร์หนักให้เล่นเกียร์เบาๆที่ขาเราสบายๆแล้วก็
<laughs>